สวัสดีครับพี่น้องท่านสมาชิกช่อง YouTube สุขุสุคนเนาะครับผม เมื่อนี้ผมแนะนำบริษัททรัพย์ทองบริการเนาะครับมีสินค้า นะครับหลากหลายเนาะครับอ่า อ่ามาแนะนำเนาะครับหรือมาเสนอให้กับท่านสมาชิกเนาะครับเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับท่านที่กำลังมองหาเนาะครับองค์ประกอบหลักๆนะครับเกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกเนาะครับผมหรืออยากสอบถามเนาะครับสินค้าหลายๆตัวเนาะครับ อันนี้เป็นรายการสินค้าที่แนะนำนะพี่น้องเด้อครับผมส่วนราคาให้ลูกค้าคอมเมนต์ถามมาใต้คลิปเนาะครับเนาะอยากหูหยังนะครับ ครับอยากได้หยังอยากหูหยังเนาะครับราคาเก็บเงินปลายทางจังซี่นะครับ ราคาสินค้าแต่ละตัวเนาะครับมีหยังนะครับ ครับก็จะรับมีหลายตัวนะครับ ครับหลักๆมื้อนี้นะครับก็เป็นในเชิงแนะนำสินค้าเนาะครับพี่น้อง อ่าสำหรับท่านที่กำลังมองหานะครับผม ก็จะมีถังเนาะครับถังขนาดสามลิตรครึ่งเนาะครับ อันนี้มันเป็นโมเล่นะครับเป็นโมเล่ของพวกปั๊ม สี่ซีซี สิบซีซีนะครับเป็นโมเล่หมุน หมุนซ้ายนะครับเป็นโมเล่หมุนซ้ายนะครับ สมมติว่าของเฮามันเสียมันแตกมันหักเนาะครับ มันเป็นอะไรอยู่ในรถดัดแปลงนะครับพี่น้องครับ เป็นโมเล่หมุนซ้ายนะครับก็จะมีราคานะครับลูกค้าก็สามารถสอบถามมาได้นะครับเด้อราคาทุกอย่างก็เป็นราคาเก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้เป็นกระบอกยกผานหลังเป็น นะครับเป็นชุดยกผานหลังนะครับ นะครับเป็น control หนึ่งแกนเนาะครับ อ่าสามหุ่นใส่กับพวก อ่าสามสี่สามห้าเอ้ยสามสี่นะครับ สามสี่สามหกสี่สิบนะครับพอใส่ นะครับ พวกรถไถนะคูโบต้านะครับอันนี้ก็นำไปใส่นะครับอันนี้ก็ใส่ได้ที่กันครับอันนี้เป็นสี่หุ่นนะครับเนาะ ครับราคาก็จะแตกต่างกันไป นะครับ ทางเทิงก็จะเป็นชุดวงพวงมาลัยนะครับ ชุดวงพวงมาลัยไฮดรอลิกนะครับเหมาะไปกับงานดัดแปลงเห็นรถตักนะครับหนักทั้งหน้านะครับผมส่วนมากจะใส่นะครับเป็นระบบไฮดรอลิก นะครับก็จะใส่คู่กับปั๊มนะครับอันนี้ก็เป็น control นะครับสี่สิบลิตรนะครับ อ่าสองแกนหนึ่งคันโยกนะครับอันนั้นพี่น้องตามมานะครับ อันนี้ก็เป็นพวกสี่สิบห้าลิตรนะครับสี่สิบห้าลิตร หกแกนนะครับ เป็นโรเตอร์พวงมาลัยนะครับที่ใส่ พวกรถไถฟอร์ดใหญ่ๆนะครับจอห์นเดียร์อย่างนั้นนะครับโมเล่หมุนขวานะครับสำหรับลูกค้าอยากได้ปั๊มสิบซีซีหมุนขวาก็แจ้งมานะครับเพราะก็มีโมเล่นะครับ นะครับให้นะครับเนาะปั๊มหมุนขวาก็มีนะครับเนาะ ครับผมก็จะมีหลากหลายพี่น้องมี ครับมี control สองแกนนะครับมี control สามแกนสี่แกนนะครับสี่สิบลิตรนะครับ กระบอกระยะชัก ตั้งแต่สิบเส้นขึ้นไปนะพี่น้องตั้งแต่กระบอกระยะชักตั้งแต่สิบเส้น สิบห้าเส้นยี่สิบเส้นสามสิบเส้นนะครับสี่สิบเส้นนะครับ กระบอกใบมีดหนารถไถสมนะครับสามสี่สามหกสี่สิบห้านะครับสี่สิบนะครับ ก็จะมีนะครับเป็นพวกอะไหล่นะครับ อะไรหลายๆตัวเนาะพี่น้องก็จะเขียนชื่อ ชื่อเขียนรหัสไว้นะครับมันจะมีหลายตัวนะครับเป็นอะไรพวกบอลวาล์วเช็ควาล์วนะครับ copper นะครับก็จะมีนะครับกองนอก กองดูดนะครับกองดูด นะครับกองดูดนะครับอันนี้กองกลับนะครับผมพวกหน้าแป้นปั๊มนะครับตัวล็อก control นะครับเกจวาล์วนะครับ ครับไปเช็ควาล์วนะครับผมตัวที่นะครับอันนี้ก็เป็นเกจวัดแรงดันนะครับ ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อย หกร้อย บาร์นะครับ ครับก็จะมีหลากหลายบอลวาล์ว อันนี้ก็ relief valve เนาะครับ ครับก็จะมีหนึ่งทับสอง นะครับหนึ่งทับสอง สามทับสี่นะครับพวก relief valve นะครับพวกเช็ควาล์วก็จะมีตั้งแต่ อ่าหนึ่งทับสองจนฮอดหนึ่งนิ้วนะครับอันนี้กำลังสอบถามมาเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกย่อยสิบสามฟันนะครับ กองกับนะครับอันนี้เป็น รายการสินค้าอยู่ใน ร้านเนาะครับที่ส่วนนี้ก็ส่วนมากลูกค้ามาหน้าร้านก็จะเห็นโชว์อยู่เนาะครับแต่ส่วนขายเขาก็จะไปเบิกออกจาก นะครับจากทางหลังนะครับก็จะมาขายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นให้ลูกค้าเลือกนะครับ บางทีลูกค้าก็จับไปเลยเขาก็เอาตัวอื่นเข้ามาแทนนะครับก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับเพราะว่าลูกค้าก็จะเข้าออกเข้าออกนะครับมาเบิ่งสินค้าส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าใกล้เคียงนะครับผม แต่ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ส่วนใหญ่จะเป็น ส่งเก็บเงินปลายทางนะครับแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรผู้รับส่งมาให้ผมนะครับหรือโทรสอบถาม ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า หก หก ห้า สอง สาม นะครับถ้าสอบถามรายละเอียดนะครับแล้วก็ราคานะครับ ถ้าโอเคก็แจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรผู้รับให้ผมนะครับก็รอเก็บเงินปลายทางนะครับเด้อ ราคาที่ระบุว่าไว้นะครับคือราคาสินค้าเก็บเงินปลายทางบ่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ครับ ทั้งไตก็จะเป็นกระปุกพวงมาลัยเนาะครับผมเป็นกระปุกพวงมาลัยธรรมดาเนาะครับที่ใส่กับรถไถดัดแปลงเนาะครับอันนี้ก็ชุด นะครับตามนี้เนาะครับอันนี้ก็พวกปั๊มยี่สิบห้าซีซีเนาะครับยี่สิบห้าซีซีนะครับไปใส่กับพวกเฮ็ดรถตักเนาะครับรถตักไทยประดิษฐ์นะครับ อันนี้ก็เป็นหมุนซ้ายนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้เบิดนะครับผมแล้วแต่ลูกค้านะครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มดำนะครับ ปั๊มดำ อันนี้เป็นปั๊มสิบสี่ซีซีนะครับ เข่าสามทับสี่ออกหนึ่งทับสองส่วนมากลูกค้าก็ไปรถดำก็มี เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดรถตักก็มีนะครับก็แล้วแต่ นะครับส่วนมากเพิ่นก็เฮ็ดรถตักแน่รถ งานประดิษฐ์เกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกเลยพี่น้องครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวก อ่ากรุ๊ปยี่สิบเนาะครับ ยี่สิบ เอ สามสิบหกเนาะครับอันนี้ก็เป็นสามสิบซีซีตัวนี้ ตัวไก่นะครับผม เป็นสามสิบซีซีเนาะครับแกนหลีบหมุนขวาอันนั้นก็ เป็น เป็นอันย่อยเฟืองเก้าฟันเนาะครับ ยี่สิบ เอ สามหกซีซีเนาะครับผม ครับก็มียี่สิบแปดซีซีสิบสามฟันเนาะกับสามสิบซีเนาะครับ สามสิบสี่ยี่สิบแปดนะครับ สองสามหกเนาะครับผมอันนี้ก็เป็นพวก สามสิบหกซีซี นะครับสามสิบหกซีซีส่วนมากก็ไปติดน้ำพวก พี ที โอ เนาะครับ พี ที โอ ในงานเจาะน้ำแน่เนาะครับหมุนขวาหมุนซ้ายได้เบิดพี่น้องสั่งได้ปันก๋วยเตี๋ยวเนาะครับผู้ใดอยากได้เนาะครับผม ครับมีเบิดเนาะครับผมมีย่อย ราคาที่ระบุไว้เนาะครับเป็นจะจะเป็นราคาแยกชิ้นเนาะครับเนาะอยาก อยากได้อันใดก็สอบถามมาเด้อครับเด้อราคาบ่ได้ ร่วมกันเนาะครับจะเป็นแยกชิ้นส่วนเนาะแยกแยกกันเนาะครับให้ลูกค้า เพิ่มความสะดวกลูกค้าบางเทื่อลูกค้าก็มีอย่างหนึ่งบ่มีอย่างหนึ่งเนาะครับผม ครับตั้งแต่ก็จะเป็นปั๊มครับปั๊มพวก ตั้งแต่ยี่สิบแปดซีซีเนาะครับใส่พวกรถ อ่า รถตักเนาะครับพวกรถตักสีส้มสีแดง เนาะครับไปต่อเนาะครับ บางท่านก็ไปต่อสังนาใส่หนาโมเล่ของเครื่องเนาะครับ ครับต่อได้เบิดเนาะครับผมรถฟอร์ดจอห์นเดียร์มีคนเฮ็ดหลายนะครับรถ ส่วนมากรถตักรถขีบก็จะต่อทั้งหน้าเนาะครับตอนนี้นะครับผม ครับ จะได้ยังถามมันเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้เป็นปั๊มพวกห้าสิบห้าซีซีหมุนขวา นะครับ ห้าสิบห้าซีซีหมุนขวานะครับตั้งแต่ยี่สิบแปดซีซีครับตัวนี้ครับสามสิบซีนี่ผมมีตั้งแต่ยี่สิบแปด มีตั้งแต่ยี่สิบแปดซีซีนะครับ สามสิบหกซีซี ห้าสิบซีซี แล้วก็ห้าสิบห้าซีซีนะครับ ครับส่วนมากตัวห้าสิบซีซีคนจะบ่ค่อยถามจะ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 เพิ่มไปเป็นห้าสิบห้าซีซีนะครับห้าสิบห้าซีซีจะนำเข้ามาหลายจังหน่อยนะครับผม แล้วก็เป็นพวกสองตอนเนาะครับอันนี้งานเจาะบาดาลนะครับ พวกเจาะนะครับพวกกดหัวท็อปนะครับ เป็นสองตอนห้าสิบซีซีสองตอนนะครับ ตัวนี้กับพวกบักง่ายๆใส่เครื่องหกสูบนะครับอันนี้ ครับเจ็ดสิบสามสี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเสือเล็กรอซุ่มนี่บ่ต้องห่วงครับผมพวกแรงดันสูงๆเอา relief valve ปรับซะเลยครับผม ใส่ check valve ใส่ relief valve ปรับได้เลยนะครับส่วนหัวเจาะปั่น ทางเทิงนะครับหัวเจาะพวกรับแรงดันสูงๆนะครับพวกจนถึงสองร้อยห้าสิบบาร์นะครับเป็นมอเตอร์ ไฮดรอลิกนะครับแรงบิดสูงนะครับพวกแกนสามสิบสองมิลพวกนี้แกนใหญ่นะครับ ต่ำสุดคือสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบแล้วก็สามหนึ่งห้า สามเก้าห้า สี่เจ็ดห้าแล้วก็ห้าร้อยซีซีนะครับที่ทางร้านเขาขายนะครับเนาะ ครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับพวกมอเตอร์ บี เอ็ม อาร์ ก็จะ อ่ะพวกนี้จะเป็น บี เอ็ม เอส ได้พี่น้องเด้อซูมีไงพวกแกนสามสิบสองมิลจะเป็น บี เอ็ม เอส นะครับถ้าเป็น บี เอ็ม อาร์ จะเป็นแกนหนึ่งนิ้วนะครับครับพวก บี เอ็ม อาร์ จะเริ่มต้นที่สามสิบหกซีซีแปดสิบเอ่อสามสิบหกซีซีแล้วก็ห้าสิบซีซี แปดสิบซีซีหนึ่งร้อยซีซีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบซีซี แล้วก็สองร้อยซีซี สามร้อยสิบห้าซีซีนะครับทั้งล่างก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ส่วน control งานเจาะนะครับพวกแปดสิบลิตรร้อยลิตรก็ตามนี้นะครับแปดสิบลิตรก็ตั้งแต่หนึ่งแกนจนฮอดสี่แกนนะครับ แล้วก็ร้อยลิตรก็ตั้งแต่หนึ่งแกนจนฮอดสี่แกนเนาะครับทางล่างก็จะมีอยู่ประมาณฮอดร้อยลิตรเนาะครับผมเพราะส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำที่โรงกลึงก็ ไปเฮ็ดเครื่องเจาะน้ำเนาะครับบาดาลก็จะใส่ประมาณบ่เกินร้อยลิตรเนาะครับเนาะที่ตามที่คำนวณตาม ตามแรงดันของปั๊มของเครื่องที่เพิ่นติดตั้งเนาะครับที่ไปติดแล้วบ่มีปัญหาเนาะครับผม ถามว่าถ้าใหญ่กว่าได้บ่ก็ได้ครับแต่ว่าราคามันสูงเกินแต่ว่า แปดสิบลิตรหรือร้อยลิตรนี่ใส่ได้คือตามที่ทางร้านคำนวณให้เพิ่นไปใส่ก็โอเคเนาะครับเพิ่นติดต่อเพิ่นติดตั้งให้ลูกค้าจังซี่ นะครับผมก็โอเคนะครับ คือจังพอพวกมอเตอร์ตัดหญ้าจังซี่นะครับพวกมอเตอร์ตัดหญ้านี่ครับรอบสูงๆนะครับรอบ ต่ำสุดแปดร้อยรอบใช้งาน สองพันห้าร้อย รอบสูงสุด สามพัน นี่ พวกไปติดแมคโครนะครับพวกตัดหญ้านะครับส่วนนี้ ตัวนี้ส่วนทั้งพี่น้องทั้งใต้เฮากำลังได้รับความนิยมนะครับ อันนี้ไปติดตั้งใส่กับเครื่อง ตัดหญ้านะครับตัดหญ้าใส่แมคโครหน่อยแมคโครกลางนะครับผม ครับแมคโครแดงนะครับที่เขากำลังนิยมกันนะครับ จะเป็นพวก นี่ครับเป็น พวกมอเตอร์เกียร์นะครับรอบเร็วนะครับผม อันนี้ราคาขายกับมีใน YouTube ด้วยพี่น้องนะ กดติดตามทางช่องแล้วก็เข้าไปเบิ้งครับผมอย่างเช่นพวกออยนะครับออยร้อยลิตรนะครับออยคุณเรือร้อยลิตร สายเกียร์วัดแรงดันนะครับก็มีนะครับอันนี้ร้อยห้าสิบลิตรครับ ครับตัวนี้จะเป็นตัวตัวร้อยลิตรจะเป็นสินค้าที่ขายดีนะครับตัวนี้ก็มีนานๆเทื่อนะครับส่วนมากจะใส่คู่กับพวก ตัวปั๊มใหญ่ๆนะครับพวกเจ็ดสิบสี่ไปเจ็ดสิบสามนะครับใส่เจ็ดสิบสาม สี่สิบเอ็ดเนี่ยครับถ้าสั่ง ตัวเจ็ดสิบสาม สี่สิบเอ็ดส่วนใหญ่เพิ่นจะสั่งร้อยห้าสิบลิตรไปนำนะครับ ตัวอ้อยครับผม ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวก นะครับพวก พี ที โอ ครับอันนี้พวกเกียร์ พี ที โอ สามทดหนึ่งนะครับ เข้าไปเบิ่งใน YouTube แต่พี่น้องเนาะอันนี้มันเป็นกล่องนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นอะไรขอย่อยขอต่อนะครับเป็นอะไร นะครับเป็นอะไรที่ใส่กับพวก พี ที โอ ชุดเกียร์ พี ที โอ นะครับผม ส่วนปั๊มนะครับซื้อไปแล้วกันนะครับพวกหน้าแปนพวกยังมีเบิดนะพี่น้องเด้อ ครับหน้าแปนนะครับพวกหน้าแปนมีเบิดนะครับ ครับก็จะเป็นหลายอย่างนะครับ พอสามารถสิเว้าเบิดนะครับผม กบางเทื่อก็สิพยายามเว้าให้เบิดคู่ตูเนาะครับคือจังเป็นล้อยางนะครับงานดัดแปลงรถไถเดินทางเป็นทางครับอันนี้ทางร้านเฮ็ดอยู่แล้วนะครับ แต่บ่ได้ขายก็ใส่น้ำทางร้านเจ้าของนะครับ อันนี้พวกสายออนนะครับสายออนหนึ่งทับสองนะครับ สายต้นกุ้มห่อนที่ไปใส่เฮ็ดน้ำมันไหลครับของไฮดรอลิกนะครับ ครับพวกกระบอกแกนหาซิมินนะพี่น้องเด้อกระแปดกระบอกแปดตันนะครับมีตั้งแต่ยืดสามสิบเส้น นะครับยืดสามสิบเส้นนะครับหกสิบเส้นนะครับ แล้วก็ หนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็สองเมตร สองเมตรห้าสิบสามเมตรนะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับจะเป็นงานบาดาลนะครับเป็นพวกยกหัวท็อปยกบูมนะครับ อันนี้นะครับเป็นงานบาดาลที่พี่น้อง อ่าเป็นลูกค้าประจำเนาะครับชนทั้ง อ่าทั้ง ทั้งใต้เนาะครับทั้งใต้เนี่ยทั้งภาคกลางเนี่ยอีสานเหนือออกตกแหละนะครับพี่น้องลูกค้าทั่วไปสิเป็น ในสมาชิกลูกค้านะครับที่เป็นสายช่างน้ำผมนี่จะมีอยู่สามร้อยกว่าท่านนะครับเกือบสี่ร้อยท่านนะครับ ที่เป็นสมาชิกที่ขาดอันนึงนะครับอ่ะ ก็สั่งมาได้เลยนะครับอันนี้คือสำหรับช่างนะครับเนาะเพราะว่าผมจะล็อกจะล็อก ซื้อนะครับถ้าช่างคือช่างนะครับลูกค้าทั่วไปคือทั่วไปนะครับแต่ อัปเดตเร็วๆดีก็คือช่างจะมีอยู่สามร้อยสี่สิบสองท่านนะครับที่สั่งสินค้านำเข้าไปนะครับเนาะ ครับผมพร้อมดูแลเลยพี่น้องนะสินค้าที่สั่งไปมีปัญหาครับเปลี่ยนใหม่ให้ครับผมก็ กับมีปัญหาคือโทรมาได้เลยนะครับผมแจ้งแล้วก็ถ่ายคลิปนะครับให้ผมเบิ้งนะครับ แล้วก็ ส่งรายละเอียดมานะครับแก้ไขบ่ได้คือเปลี่ยนตัวใหม่ให้พี่น้องบ่ต้อง บ่ต้องขึ้นฮุกนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม ครับหรือลูกค้าจะโอนก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกบางท่านก็โอนนะครับอย่างเช่นลูกค้าที่เป็น ที่เพิ่นเป็นนะครับที่เพิ่นเป็นลูกค้าอยู่ทางฝั่งลาวส่วนมากก็จะเป็นโอนนะครับโอนนะครับจะเน้นโอนนะครับส่วนนั้นจะเป็นโอนนะครับเพราะเก็บเงินปลายทางเนี่ยค่ะ มันก็มีหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าฝั่งลาวนะครับผมครับผู้ใดบ่เชื่อใจทางบริษัททรัพย์ทองบริการผม ยินดีให้สอบถามลูกค้าหลายๆท่านเนาะครับ ผมว่ามีเกินครึ่งร้อยก็แล้วกันนะครับอยู่ทางฝั่งลาวนะครับที่ให้ความมั่นใจกับบริษัททรัพย์ทองบริการนะครับที่เป็นลูกค้าประจำ นะครับซื้อสินค้าไปต่อรถดัดแปลงแน่ไปเฮ็ดงานเจาะบาดาลแน่สิเนาะครับเนาะ อันนี้ผมจะเอาเบอร์ให้ถามเขาได้นะครับผม นะครับหรือเบิ่งในคอมเมนต์ก็ได้นะครับพี่น้องเพื่อสร้างความมั่นใจก่อนสั่งสินค้านะครับผม ครับ นี่ก็จะเป็นพวกปั๊มสิบซีซีหมุนขวาครับผมสิบซีซีหมุนขวายี่สิบห้าซีซีหมุนขวาเนาะครับ อันนี้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อครับส่วนมากจะไปติดใส่เครื่องรถยนต์ นะครับรถยนต์เท่ามันสิหมุนขวาเนาะครับเนาะหมุนขวาหมุนหมุนขวานี่คือหมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับอยากได้อยากได้ยี่สิบห้าซีซีนะครับสิบซีซีนะครับ กระโทรมาพี่น้องเป็นราคาคิดเงินปลายทางนะครับนางถาอยู่เฮือนโลดนะครับ ลูกค้าทั่วไปนะครับที่สั่งระบบไฮดรอลิกไปแล้วนะครับ อ่าอยากนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับคงหนีบวิดนะครับเรื่องการอัดสายนะครับ เรื่องการอัดสายนี่ก็ลูกค้าสั่งไฮดรอลิกไปแล้วนะครับบ่เข้าใจมองใดนะครับ อยากหูงบมาเบิดจักบาทนะครับแจ้งความยาวของสายมาให้ผมเลยครับผมแจ้งความยาวของสายแต่ละจุดนะครับ มาให้ผมเลยครับผม ผมสิคำนวณงบค่าใช้จ่ายแล้วก็แจ้งลูกค้ากลับไปไปกลับให้ลูกค้าผมจะอีกเทื่อนะครับ ถ้าลูกค้าโอเคเนาะครับเก็บเงินปลายทางเนาะครับบ่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับข้อดีก็คือลูกค้าถ้าซื้อสินค้ากับทางร้านไปแล้วนะครับซื้อพวกไฮดรอลิกพวกนี้ไปแล้วนะครับไปวางระบบเรียบร้อย สิมีส่วนลดพี่น้องเป็นราคาพิเศษสำหรับช่างนะครับหรือลูกค้าทั่วไปนะครับที่ซื้อไฮดรอลิกไปแล้วนะครับผมก็จะมี ราคาพิเศษนะครับจะบ่คือราคาหน้าร้านนะครับราคาหน้าร้านจะเป็นอีกราคาทั่วไปเด้อพี่น้องเด้อ จะบ่คือกันนะครับ ราคาหน้าร้านจะเป็นราคาหนึ่งนะครับอันนี้เว้ากันตรงๆโลดนะครับผม ราคาที่ลูกค้าซื้อไฮดรอลิกไปแล้วไปวางระบบเรียบร้อยอยากให้ทางร้านอัดสายให้เป็นอีกราคาหนึ่งนะพี่น้องเด้อเป็นราคาส่วนลด นะครับถามเบิ่งก็ได้หรือหรือเบิ่งในคอมเมนต์ก็ได้นะครับหลายท่านก็ ก็ ก็ขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ให้อุปการะ คุณกับบริษัททรัพย์ทองบริการจนมาฮอดมื้อนี้นะครับของปีที่สี่นะครับเนาะ ครับออเดอร์แต่ละมื้อนะครับนี่ก็จะถือ ส่งนะครับไปหาลูกค้าให้เร็วที่สุดนะครับผมเพราะว่ารับออเดอร์แต่ละมื้อคือส่งเลยนะครับสินค้า ของบริษัทเรามีพร้อมที่จำหน่ายนะครับส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเนาะครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่อุปการะคุณกับบริษัททรัพย์ทองบริการนะครับให้มีมื้อนี้นะครับเนาะ ครับสินค้าเก็บเงินปลายทางบ่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ครับส่วนหน้าบ้านก็จะเป็น ให้ลูกค้าเบิ่งสินค้านะครับเป็นตัวอย่างนะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นหม่องแพ็คของนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ครับ โทรสอบถามได้เด้อครับเด้อครับเด้อพี่น้องครับผมโทรสอบถามได้ครับผม ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า หก หก ห้า สอง สาม นะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า หก หก ห้า สอง สาม นะครับ บริษัททรัพย์ทองบริการนะครับอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับหรือทักมาทางไลน์ก็ได้ครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้ละ ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า หก หก ห้า สอง สาม นี่ละครับผม ครับซื้อเฟซกับซื้อ Thongngam Suphon นะครับผม Thongngam Suphon นะครับพิมพ์มาเลยในเฟซนะครับขึ้นเปิดเจอเลยนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ